แป้งบางไส้เยอะแป้งเราจะใสมองเห็นไส้ในตัวเหนียวนุ่มลิ้นเหมือนกันเริ่มเกินเป็นของรูปทรงเกี๊ยวซ่าแป้งบางไส้เยอะเต็มคำมันดูแล้วมันน่าทานกว่าแล้วก็จะใช้แป้งน้อยลงได้ถ้าลูกทรงกลมจะใช้แป้งเยอะแป้งเยอะมันก็ทำให้ไส้น้อยลงแป้งเราผสมพิเศษมาบางจริงแต่มันอุ้มไส้ให้อยู่มีสูตรให้โรงงานจัดการมาให้แล้วเราก็จะมีส่วนผสมให้เขาผสมตามที่เราต้องการไม่งั้นแป้งธรรมดามันจะรัดไม่อยู่เพราะว่าไส้เราเยอะทั้งหมดที่ร้านมีห้าไส้ด้วยกันจะมีกุยช่ายยืนหลักกะหล่ำเห็ดหอมเผือกมันแก้วหน่อไม้ห้าไส้ที่นี่จะใช้เฉพาะหน่อไม้สดกุ้งแห้งตัวโตๆและจะไม่ช่วยปรุงแต่งหน่อไม้กุ้งแห้งที่นี่ขึ้นชื่อมากอย่างไส้มันแก้วแครอทที่นี่จะกรอบหวานเผือกใส่ถั่วก็ใช้ถั่วที่คั่วเองจะไม่ช่วยถั่วสำเร็จรูปกะหล่ำเห็ดหอมก็อยู่ในลูกเดียวกันใช้เนื้อเห็ดหอมพร้อมน้ำแล้วก็กะหล่ำเห็ดหอมผัด กระเทียมที่นี่ก็ใช้กระเทียมเจียวเองมันจะลงตัวกันพอดีทุกไส้นี่จะมีความอร่อยต่างกันลองทานดูแล้วจะไม่ลืมไส้แต่ละไส้ใช้เวลานึ่งไม่เท่ากันเจ้ากุยช่ายจะนึ่งเร็วที่สุดไส้ที่ช้าที่สุดก็คือเผือกเพราะเผือกจะใช้เวลานานมากนานกว่าทุกๆไส้เพราะเผือกที่นี่มันนึ่งจากเผือกดิบไงถ้าเราทำดิบลักษณะนี้มันจะได้ทั้งความหอมของเนื้อเผือกกับถั่วคลุกเคล้ากันมันจะหอมน้ำจิ้มที่นี่จะมีส่วนผสมพิเศษไม่เหมือนที่อื่นที่นี่ใช้พริกสดทุกวันโดยเฉพาะน้ำส้มที่นี่ก็ต้องมีอสรคือส่วนใหญ่จะใช้คุณภาพเปรี้ยวหวานกลมกล่อมในรสเดียวกันทุกไส้เนี่ยราคาเดียวกันคือเจ็ดบาททั้งหมดสามารถรวมไส้ได้ทั้งหมดของสดทุกวันจะไม่มีการเหลือเพราะว่ามันจะหมดก่อนเวลากุยช่ายอันดับหนึ่งเผือกอันดับสองหน่อไม้อันดับสามกะหล่ำอันดับสี่ก็มันแก้วอันดับห้าตอนเช้าผมเปิดตีสี่ครึ่งแต่ว่าไส้จะเริ่มมีก็คือเจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงหลังบ่ายโมงแล้วต้องการมาซื้อให้โทรเข้ามานิดนึงไม่งั้นมันจะหมดก่อนแล้วคุณจะมาเสียเที่ยวถ้ามีโอกาสผ่านมาแถวนี้ให้ลองแวะชิมดูถนนมหานพเสาชิงช้า